ไม่มีความมั่นใจในการแต่งตัวเลย เราไม่ใช่คนอ้วนนะคะ แต่แขนเราใหญ่ มันทำให้เราดูตัวใหญ่ไปหมดเลย พอถึงจุดหนึ่งที่ทนไม่ไหวแล้วค่ะ คือแขนทำยังไงก็ไม่ลง ทำมาหลายวิธีมาก จนพบว่าที่ The Young Clinic อะค่ะ มีคนมารีวิว โอ้โห เขาดูเล็กลงจริงๆนะคะ ดูแบบไม่ได้ไม่ได้หลอกอะค่ะ เชื่อแล้วว่าที่นี่ต้องทำให้แขนเราเล็กลงได้จริงๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแต้วนะคะ มาดูดไขมันแขนกับ The Young Clinic กับคุณหมอโบนะคะ ตอนนี้ได้ สี่ เดือนแล้วค่ะ คือเรียกได้ว่าเป็นปัญหาแขนใหญ่กรรมพันธุ์นะคะ ใหญ่ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่เลย จากเดิมที่ตอนมหาลัยนะคะ ได้ใส่เสื้อไซส์เดียว ได้ใส่เกาะอก ตอนนี้ก็คือไม่ได้เลยค่ะ ก่อนดูดก็คือต้องใส่เสื้อเชิ้ต เสื้อแขนสั้นตลอด พอถึงจุดหนึ่งที่ทนไม่ไหวแล้วค่ะ คือแขนทำยังไงก็ไม่ลง ทำมาหลายวิธีมาก คาร์บอกซี่ ฉีด fat ก็เริ่มหาหาข้อมูล คือ search Google เลยว่าเราไปดูดไขมันที่ไหนดี จนพบว่าที่ The Young Clinic อะค่ะ มีคนมารีวิว แล้วเราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นรีวิวจริงๆนะ ไม่ใช่แบบเป็นหน้าม้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห เขาดูเล็กลงจริงๆนะคะ ดูแบบไม่ได้ไม่ได้หลอกอะค่ะ เชื่อแล้วว่าที่นี่ต้องทำให้แขนเราเล็กลงได้จริงๆ ก็เลยเข้ามาปรึกษากับคุณหมอค่ะ แล้วคุณหมอที่เลือกก็คือเป็นคุณหมอโบ เพราะว่าเป็นคนขี้เขินก็เลยอยากได้คุณหมอโบ พอเจอคุณหมอเนี่ย คุณหมอก็น่ารักมาก เขาก็คงรู้อะค่ะว่าแขนเรากังวลเรื่องแขนเรามาก เขาก็บอกอุ้ยอย่างเงี้ยสบายเลย ดูดแล้วก็ลงแน่นอนไม่ต้องห่วง คือเปลี่ยนเลยเป็นแขนกระบอกแน่นอน เราก็เลยแบบมั่นใจ พอดูดเสร็จนะคะ กลับไปทำงานค่ะ คือวันแรกเนี่ยขับรถกลับเองนะคะ ไม่ได้มีใครพามาด้วย พอไปถึงเนี่ยก็นึกว่าเย็นนั้นเราจะต้องนอนไม่ได้แน่เลย แต่พอถึงบ้านยาหมดฤทธิ์อะไรหมดฤทธิ์อ้าวไม่เป็นอะไรเลยค่ะ ก็คือมีแค่เขียวช้ำบ้าง และทีนี้ก็วันรุ่งขึ้นก็ไปทำงานได้ปกติเลยนะคะ ใส่เสื้อเชิ้ตทับไปไม่มีใครรู้เลยค่ะว่าดูดไขมันมา แผลนี่เล็กนิดเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องมาคอยตัดไหมหรืออะไรเลย พอถึงวันครบอาทิตย์มาหาคุณหมอคุณหมอบอกแผลสวยมาก ชิลมาก ความประทับใจนะคะ ก็คือก่อนดูดเนี่ยคือรู้สึกว่าไม่มีความมั่นใจในการแต่งตัวเลย จะใส่ชุดเดิมๆซ้ำๆเสื้อผ้าสไตล์เดิม ไม่มีไม่หลากหลายอะค่ะ แต่พอหลังจากที่ได้ดูดไขมันไปแล้วเนี่ยคือมั่นใจมาก สนุกกับการซื้อเสื้อผ้ามาก เหมือนได้กลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้ง ไปเป็นตัวเองอีกครั้ง ใส่ได้ทุกชุด มั่นใจทุกชุดค่ะ พอได้ดูดเนี่ยก็เหมือนได้เอาชุดสมัยมหาลัยนะกลับมาใส่เลยค่ะ คือมั่นใจอีกครั้ง ใครจะเชื่อนะคะว่าแค่การดูดไขมันแขนแค่เพียงจุดเดียวค่ะ ทำให้เรามั่นใจในชีวิตเรามากเลย ทำให้ตัวเราดูบางลง ทั้งที่ตอนแรกอะค่ะเราไม่ใช่คนอ้วนนะคะ แต่แขนเราใหญ่ มันทำให้เราดูตัวใหญ่ไปหมดเลย แต่ทีเนี้ยเราดูดไขมันแขนแล้วแขนเราเล็กลงจริงๆอะค่ะ เราก็ดูเป็นผู้หญิงตัวเล็ก เป็นคนตัวบางไปเลยอะค่ะ เปลี่ยนชีวิตมากๆค่ะ ใครนะคะที่อยากเห็น before after ของแต้วนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ